ชนะกับเพชรมหาชน โอ้โหแสบครับน้ำเงินสายลม นาทีครึ่งห้ายกครับ โอ้โหท่านผู้ชมครับ อยู่ด้านนอกเข้ามาด้านในได้เลยครับเอาละครับแสบไอ้จ๋าแม่สายลมกลัวสักที่ไหนครับ โอ้โห
เฮ้ยศอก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 เข่าลอยศอกเข่าลอย
ค่ายดีค่ายดังสอนศักดิ์สยามเปรี้ยงหมัดขวาข้างซ้ายสายลมข้างซ้ายสายลมครับ โอ้โหข้างซ้ายสายลมข้างซ้ายแสบซ้ายสายลมต่อยบัดเปรี้ยงเอาหมัดกระแทกหมัดกระแทกหมัดกระมัน
เตะเตะยัดใต้ยัดใต้ยัดใต้
โอ้โห คู่แรก ได้เสียแล้วครับท่านผู้ชมครับโยกขยับบีบแสบหมัดขวาสายลม จับลัดเลาะเกาะเบ็ดหักเท
เตะ เฮ้ย
เอาละครับ
ศอกศอก
โอ้มีเหลี่ยมมาเสริมครับ สายลมแข้งขวาสายลมมาซ้ายเปรี้ยงเอาแข้งขวาแสบจับเบ็ดหักตีแยกครับ แยกก่อนครับ โอ้โหไม่กลัวครับสายลมแข้งซ้ายครับสายลมต่อยมาซ้ายเปรี้ยงหมัดบวกครับจับตีแสบเบ็ดชับหักเท
เฮ้ย
หมดยกก่อนครับ โอ้โหคู่แรกสนุกเลยครับแบบนี้
อย่าไปนั่นดิ อย่าไปกอด ออกถอยถอยถอยเตะถอยอย่าไปออก อย่าอย่าไปกอดอย่าไปกอด ถอยถอยถอย
ชกหน้าดีแล้วชก
รู้แล้ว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 
ชกมาก
เออไอโฟนทุกครบเครื่องนะ อย่าไปกอด ถอยถอยถ้ากอดได้คำตี บอกมันดิ อย่าไปรีบแล้วมัน อย่ารีบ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  ถอยถอยถอยอย่าไปกอดอย่าไปกอด
ห้ายก
ฝีมือไอโฟนฝีมืออย่าไปแลกเขา
นาทีครึ่งห้ายก
บอกฝีมือ
วันนี้ก็มีรางวัล
หายก
ไหว้ครูสวยงามมาสองใบครับจากท่านสสสติไกรเลิศท่านเลขาพรรคประชาธิปัตย์ครับตอนนี้ แล้วก็คู่มวยยอดเยี่ยม
ถอยเตะถอยเตะ
สองใบจากท่านสจสมเพชรทรัพย์สิน
ออกศอกออกเตะ ศอกออกมั่งเนี่ยศอกอะ
แล้วก็คู่มวยดุเดือดจากทีมงานท่านนายกมนชัยวัฒนะ
อย่ามั่วตามเขา
ขอบคุณครับผู้ทรงเกียรติที่ให้เกียรติมาร่วมชม
ซ้อมมาเป็นปีแล้วมึงอย่ามั่วเลยต่อยอะ
ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ
ไปไปไปอย่ามั่ว
เอาสำหรับวันพรุ่งนี้ก็มีมวยทั้งที่เนินยาว
ออกถอยถอยเตะถอยเตะต่อยถอยเตะไม่ต้องมั่วเข้าเหมือนเขา
หัวดงพิจิตร กับรายการใหญ่
มืออย่าตก
แล้วก็วันที่สองครับ
เตะเตะเตะ
ของเล็กภาคโคราชอีกคู่กับคู่มวยแล้วเราจะแจ้งรับทราบครับว่า ตอนนี้มีหลาย ๆ คู่ที่ได้ติดสายรวมไปที่เรียบร้อยชกที่สองครับ ชกห้ายกครับ มัดเปรี้ยงเปรี้ยงครับ แข้งซ้ายสายลมแข้งซ้ายสายลมเด็ดครับโอ้โหแสบครับ
โฟน
สามต่อครับท่านผู้ชมครับ อืมดูดูไม่กลัวครับสายลมขยับมาหาแข้งซ้ายครับสายลมหักเทครับแสบมาจะพลิกอยู่บนครับสายลมอ้อชิงอยู่บนครับ
ศอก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 
ขยับมารูปร่างหน้าตาทรงผมนี่ถอดถอดแบบกันมาเป๊ะเลยครับคู่นี้ขยับแข้งซ้ายอ้าเด็ดหักโอ้โหผิดผิดจังหวะ โอ้โหโยกขยับเร็วครับ ครับ ครับแข้งคนละแข้ง
เออเออ
ต่อยหมัดแสบจับเตะแสบเด็ดหักแม่
เออได้ได้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้จะหักครับ สายลมอือหือแข้งขวาต่อยหมัดแสบอ้าวมาซ้ายสายลมแข้งซ้ายสายลมแข้งขวาแสบหมัดแข้งซ้ายสายลม
ศอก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 เว้ย
มา หมัดเอาคนละแข้งคนละหมัดเอาเด็ดหักดันชกโอ้โหขาอ่อนขาอ่อนขาอ่อน
โฟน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 
มา หมดยกที่สองก่อนครับ
สวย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 
เอาแบบนี้เอาให้ได้เนื้อได้หน้า
อย่าไปมั่วอย่าไปมั่วอย่างนั้นรอจังหวะอย่าไปมั่วรอจังหวะอย่างนี้แหละ
อย่ามั่วอย่ามั่ว
รอจังหวะสวนจังหวะสวน
อย่ามั่วอย่ามั่วเฮ้ยไอ้ยาดมพูดนะอย่าดมอย่ามั่ว
คู่ต่อไปจะตัวให้พร้อมครับ
ดีแล้วอย่างเงี้ยดีแล้วอย่ามั่ว
รอจังหวะรอจังหวะไม่อยากไปเข้าไปมั่ว
จะเป็นคู่ของวันชนะกับเพชรมหาชนต่อด้วย วันเฮงกับมณีแดง
เฮ้ย ออกศอกมั่ง
เพชรรุ่งโรจน์กับไข่หวานแท้
หายใจลึกคนเตะซ้ายได้เปล่า
เนี่ยดีแล้วดีแล้วอย่างเงี้ย
ดีแล้ว จังหวะรอจังหวะ อย่าไปมั่ว รอจังหวะสวน
เตะมาจับถ้าจับได้จับเตะตัดล่างไว้
ไอโฟนกอดได้ยัดไส้มึงดิไอโฟนโฟนไอโฟน เวลากอดเขาว่ายัดไส้มึงดิ
โอ้โหนี่
ยัดไส้คะแนนดีรู้เปล่ายัดไส้นะยัดไส้นะโฟน
มีถ้วยรางวัลดูเดือดมาสองคู่
กอดแล้วยัดไส้เลยนะ ไม่ใช่ถ้ากอดเขาตียัดไส้มั่ง
รางวัลนักมวยยอดเยี่ยมสองใบ รางวัลไหว้ครูสวยงามอีกสองใบครับนักมวย
ไปครูเราคงไม่ได้นะ ไอโก้ไอโก้ก็ไม่ไหวอะ
วันนี้มันยังไหวกันอย่างเดียว
ว่าไอโก้ไม่ไหว
ก็อย่างไรครับท่านอยู่ด้านนอกก็ซื้อบัตรซื้อตั๋วด้านในครับเพราะว่ามวยคู่แรกเพิ่งจะขึ้นเองครับ แล้วก็
เฮ้ย
เล็ก
ไอโฟนตั้งใจนะ
ใจเขาจะหมดแล้ว
เขาจะหมดแล้ว จังหวะสวน อย่าไปค่ะ
ไม่ต้องเร่งนะ
อย่าไปเร่งอย่าไปเร่ง
ๆยกที่สามครับ
รอจังหวะ
ของมวยคู่แรกครับ ขยับ โอ้โห
เฮ้ย
แม่ใจครับระวังครับแข้งขวาครับเปรี้ยงแสบสายลมแสบโอ้โหครับปักปักโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
ลัวมาปืนกลครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้น็อกเอาน็อกเอาไอ้น็อกเอาไอ้น็อก
มา เป็นปืนกลอ่าระวังครับลูกระวังครับ
เอาไอ้น็อกเอาไอ้น็อก
โอ้โหกรรมการแยกครับต้องแยกครับลูกครับป้า เดี๋ยวสร้างอารมณ์โมโหสายลมแข้งหมัดแสบหมัดสายลมปัก
ตีแทงตีตี
เด็ดเสียบสายลมครับแยกครับ
เฮ้ย
โอ้โหยั่วอารมณ์แล้วครับ ครับ
รอรอใจเย็นรอรอก่อนรอมันเริ่มเหนื่อยแล้ว
ครับ แข้งซ้ายครับปักโอ้โห
มันเริ่มเหนื่อยแล้ว
อ่า
ไอ้ปอน
แรงโน้มถ่วงของโลกเลยครับ โอ้โห ลูกเบียดเบียดแสบเด็ดหักเทอีกครับโอ้โหขยับ
เตะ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 
ขยับ ขยับเปรี้ยงต่อยหมัดปักซัด
เออศอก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 
โอ้โหอาวุธเยอะครับหักเทคืนครับ
สวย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 ศอกศอก
หมดจบก่อนครับ
สวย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 
ถ้าอาวุธเยอะครับแสบ
ออกศอกไอ้ยอย่างนั้นนะสวยสวย
แสบสมชื่อ
สวยออกศอกสวยแล้วสวยแล้วศอกสวยสวยศอก
คนต่อไปมารอครับ
ฟันศอกฟันศอกอย่างเดียวเลยนะ
นักมวยคนต่อไปมารอที่มุมวันชนะ
ฮะ
ติดอาจารย์เสือกับเพชรสาชนสอดาวเรืองให้มารอที่มุมครับ
มันหมดมันหมดมันหมดเร่งมากก็หมด เฮ้ย ยกนี้สำคัญไอ้โฟน
ยกนี้สำคัญนะ
สำคัญเลยนะโชว์สวยเลยนะฮึดฮึดเลยถ้าจะเอาให้หมดก็หมดยกสี่เลย ยกห้าไม่ต้องเดินแล้ว
อย่าล้ม
หรือว่า
อย่าล้มนะ
จะบี้บี้บี้ให้หมดยกนี้เลย
เขาหมดแล้วนะ
เออ รอจังหวะอย่างนั้นแหละอย่าไปมั่วเออรอจังหวะอย่าไปมั่ว
โฟนหายใจลึก
สวยแล้วอย่างนั้นแหละ เออ ออกศอกด้วยออกเยอะๆ
ศอกอะโฟนศอกขวาดิ
โอ้โชคดีไม่มียุง
เอาซ้ายขวาซ้ายขวามีเอาออกเลย
ดีหน่อย
อย่าดมหน่อยให้น้องดมเยอะ
โฟน
คืนยุงเยอะจัดเลย
โฟนกาดซ้ายดิโฟน
เออ
ซ้ายเข้าอะ
เฮ้ย รอจังหวะนะ อย่ามั่วนะโฟน ยกสี่อย่ามั่วอย่าล้มนะ
ซ้ายดิซ้ายเตะเข้าอะ
เตะด้วยเตะ ออก มวยเขาต่อยกันไงครับ
ๆสวยออกสวย
โฟน
หนักๆ เล่นหนักๆ เน้นๆหน่อย ยกเนี้ยมีเลย
ยกสี่ครับน่าใช้พละกำลังทั้งคู่ ถีบแข้งปากตา โอ้โหหลวมบ้างครับปากเอามัดปากเอาปากเอามัดยันแข้ง
เตะเตะ
อ้าหักคืนนะครับเอาแล้วครับ
เฮ้ยเฮ้ย ตั้งมาดีๆอย่ามั่วอย่ามั่ว
วันดี โอ้โหแข้งซ้ายอ้าไอ้ยา
เฮ้ยไม่ต้องมั่วไม่ต้องมั่ว
โอ้โห เอาละครับแข้งซ้ายวันดีสายลมครับ โอ้โหปากแสบเด็ดเด็ดเด็ดครับ โอ้โห มาโยกขยับแข้งขวาแสบต่อยมัดสับดันเด็ดอ้าวคืนมาครับ
เออศอกศอกศอก เออเออ เออสวยสวยสวย
หัวทิ้ง
ศอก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 ไอ้ฟอนศอกศอกเออ
โอ้โห อีก สับเอาสับเปี้ยงสับเอาโดนศอกบ้างครับ
เออศอก ศอก
โอ้โหมา
เร็ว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 เตะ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 
ครับแข้งขวาต่อยหมัดจับดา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 อ้า
เออ
แม่หักคืนครับ
เตะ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 ไอ้บอลเตะเตะอย่ากอดอย่ากอดเตะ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 เออเออ
โอ้โห โยกขยับ ขยับ แข้งเปรี้ยง
เตะ
จับเป๊ะแม่
เออ
อื้อเน้นพละกำลังทั้งคู่
เตะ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 
ครับ
เตะสองนี่เตะ
ครับครับแค่อ้าโดนไฟทาง
เร็ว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 เอาคืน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 
โอ้ขวาขอซ้าย
เอาคืนเตะ
ปัด จับเป๊ะโอ้โหมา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 ไม่เอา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 
เอ้ ยไม่ได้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 
โอ้ยไม่เอาแล้วจะติดเป็นนิสัยไม่ดีไม่ดีหรอก
อย่าเลย อย่าไปซ้ำ
อย่านะ
ล้มไม่ซ้ำดิ
อย่าอย่าเลยลูกเดี๋ยวมันจะติด
ไอ้ห่านักมวย
ล้มไม่ซ้
ติดเอาผมยังบอกด้วย
ไอโฟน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 ไม่ต้องไปกอดเตะเน้นๆหน่อย
แพ้ฟาวเนี่ยบางทีกินไม่ถึงก็เดือกแล้ว
ไอโฟน
คู่ต่อสู้เขาไม่ลุกขึ้นมาก็จับชนะได้เลยนะลูกไม่ได้ไม่ได้
ไอโฟนเตะเตะเน้นๆนะอย่าไปกอด
จะติดนิสัยไม่ใช่อะไร
หายใจลึก
ถ้าเคยก็จะเคยเงี้ยเหมือนในลูกเสือสองสมหมายเข้าแต่มันก็เคยเองต่อยมันก็เคยเรื่อย
โดนโดนก็เตะปากอ่ะ ยอมไม่ได้ซ้ำเลย
ก็ต้องบอกไว้ตั้งแต่ตอนนี้ไม่เป็นไรอย่างพวกเรา
ทีแรกโดนก็เตะปากอ่ะ
แต่แนะนำบอกบอกกันได้ลูก
จะเออ
จะติดเข้า
ไอโฟน ไอโฟนเน้นๆนะเน้นๆนะเตะเน้นๆหน่อย
โดว่าเทียนขาวเนี่ยเมื่อคืนเนี่ย
อย่าซ้ำอย่าซ้ำอย่าซ้ำเราเราออกออกไม้แล้วอย่าซ้ำ
ก็แพ้กับไอ้เทียนขาวก็แพ้ลูกนี้เลยเนี่ยไอ้ที่เขาล้มแล้วไปซ้ำนี่แหละ
ำอย่าล้มอย่าซ้ำนะ
เออจำไว้ลูกอย่าไปซ้ำแล้วโตมาแล้วจะติดเข้า
ได้หลายอย่าลึก
ไอโฟนเตะเน้นๆนะอย่าไปมั่วเด้อ
ฝีมือนะมึงนำแล้วนะ
ฝีมือเลยนะ
มึงนำแล้วนะฝีมือนะ
ยกสุดท้ายครับ
เน้นๆหน่อยเน้นๆหน่อย
ถือว่าโชคดีทั้งคู่
อย่าไปซ้ำไอ้ฮาขี้โกงเนี่ย
มึงนำแล้วฝีมือนะ
เตะเตะเน้นๆเตะเน้นๆเตะเน้นๆอย่าไปกอด
ไงล่ะเพชรสยามเมื่อคืนเนี่ย
อย่ากอดอย่ากอดเตะเน้นๆ
หาพวกกระเป๋าฉีกกันเป็นแถว
ทีบทีบ
ไปไป
เก่งทุกอย่างเหมือนกัน
นำแล้วนะ
เหลี่ยมไอคิว ยกสุดท้าย
เอาฝีมือฝีมือ
เออตั้งตั้งการดเออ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  อ เออ
ว่าก็สู้กันได้สนุกครับ คู่นี้มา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 ปังเอากลัวกันที่ไหนปังเอาห้าครับโอ้โหขยับเปรี้ยงครับหักเทอือหือแม่ใช้เหลี่ยมครับแสบแสบสมชื่อ โอ้สายลมก็ชกดีครับเด็ด
เตะเตะ
ครับ โอ้โหจังหวะไปขาอ่อนครับ
เตะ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 
ครับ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 
เตะเตะเตะ
โอ้ยปักไม่มีมารยาแบบนี้
เตะ เตะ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 บ้างเตะบ้าง
โอ้โห
เตะไอ้บอสเตะอย่างเดียวเตะอย่างเดียวเตะอย่างเดียวเตะสวยๆเตะสวยๆเตะเตะสวยๆเออเออเออ
ครับครับครับ
เออ เออ
ครับ โอ้โหได้ครับโกรธกันมา
เตะเตะเตะสวยๆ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 เออ
เปรี้ยง
สวยสวย
หมดยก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 
หมดยก
โอ้ท่านผู้ชมครับ ขอเสียงปรบมือกับมวยคู่แรกท่านผู้ชมครับชกกันได้สนุกครับ
ไอ้ห่าแพ้เขาไหมเนี่ย
โอ้อ่าวันนี้มาอาวุธเสริมเยอะมีเหลี่ยมเยอะเจ้าแซมโอ้โหแดงครับ
ไอ้ห่าซ้ำเขามึงอะ
แสบสอศักดิ์สยามอื้อหือแสบสมชื่อ
แสบจริง.